สงครามเขมรมันเป็นสงครามที่แตกต่างกับสงครามที่เวียดนามเยอะแยะเลยเพราะมันแบ่งเป็นเขมรแดงที่เขานิยมคอมมิวนิสต์แบ่งเป็นเขมรขาวที่ เป็นฝ่ายประชาธิปไตยแต่ความจริงน่ะไม่ได้อยากไปดูสงครามก็เลยจะไปดูนครวัดพอไปถึงแล้วก็จะได้เข้าปรากฏว่าเขมรแดงมันยึดไว้แล้วเข้าไม่ได้ก็เลยตัดสินใจเลี้ยวเข้าพัตบอง อยู่จนพัตบองแตกก็หนีออกมาก็พักกันกลางทางพวกชาวบ้านเขาก็ไปจอดไอ้เราก็เดินไปปวดขอโทษปัสสาวะเราไม่จะหาปัสสาวะที่ไหนดีเราก็เลยเดินเข้าไปเห็นมี โบสถ์ล้างโบสถ์หนึ่งพอเดินเข้าไปได้ยินเสียงแมงวันมันบินกันเอ๊ะเราก็สงสัยว่ามันทำไมมีอะไรเกิดขึ้น ก็เดินอ้อมไปหลังโบสถ์ นะครับเจอศพคนตายในกองขึ้นเยอะเลยก็มีกล้องไลกาอยู่กล้องหนึ่งเราก็เลยคิดว่าจะต้องเอารูปนี้ได้ก็เอากล้องไลกาซ่อนไว้อย่างเงี้ยในเสื้อเปิด แล้วเอาเลนส์โผล่ออกมาแล้วก็ ค่อยๆ กดชัตเตอร์มันก็ต้องแชะได้รูปเดียวจึงได้ภาพที่เป็นสำคัญที่สุดที่ไทยรัฐได้ภาพคนตายศพที่กองขึ้นเป็นภูเขาลากา